ยิ่งสวยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับพี่หลิงหลิงคองค่ะ พี่หลิงหลิงของน้องออมกรณ์ภัสเออหรือว่าตอนนี้ค่ะอาจจะต้องเรียกว่าพี่รันของน้องนีแล้วนะจ๊ะ เพราะว่ากำลังลุยถ่ายทำซีรีส์วาดฝันวันวิวาห์อยู่ค่ะ แต่ว่าเช้าวันนี้จ้าพี่หลิงนะคะ ขอแปลงโฉมเป็นคุณหนู Dior เพื่อร่วมฉลองการเปิดบูติกแห่งใหม่ของ Dior Beauty ค่ะ ที่จัดขึ้นในวันนี้นะจ๊ะ ณ สยามทาคาชิมายะนะคะ ชั้น M ไอคอนสยาม ในฐานะ brand ambassador คนสวยของ Dior นั่นเอง ซึ่งลุคในวันนี้ของพี่หลิง โอ้โห สวยมาก สวยหวานสวยเหมือนลอยมา สวยแบบราชนิจริง ๆ นะแม่นะ เออ สวยแบบทะลุเลนเลย
จริง
ลูกคุณหนูมากอะค่ะ ในวันนี้นะคะ ก็มาใน total look สีฟ้าทั้งตัวเลยนะจ๊ะ ด้านบนก็สวมเสื้อแขนสั้นสีฟ้านะคะ ส่วนคอเสื้อคุณเห็นไหมนี่ มีเป็นน้องโบ เออ ยาวๆแบบนี้นะคะ เป็น detail กิ๊บเก๋มากๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็มีการเพิ่มความหวานค่ะ ด้วยกระโปรงลายดอก สีฟ้าขาว แต่อาจจะมีเหลืองแซมๆนิดๆหน่อยๆ โอ้ แต่ว่าสวยมากๆเลยนะคะ รวมไปถึงถือกระเป๋า Dior match กับรองเท้าส้นสูงสีดำ โอ้โห แม่ complete look นี้คือแบบว่าสวยมากหวานมากจริง ๆนะคะ ก็เรียกว่าเดินแจกรอยยิ้มให้กับแฟนๆนะคะทำเอาโหแฟนๆคือกรี๊ดกร๊าดกันแบบสุดๆเลย เพราะว่าลุคนี้น่ารักนะแม่
จริงสวยมาก
เนาะลุคนี้คือแบบ
เรียบหรู clean clean
เรียบหรูคุณหนูแบบ clean clean อ่ะ คือแบบอุ๊ย สรุปไม่ใช่วันจันทร์สีเหลืองนะแม่ วันจันทร์สีฟ้า เออ และนี่คือสีฟ้าที่ถูกต้องค่ะ และสรุปว่าพี่หลิงเขาใช้อะไรบ้างนะแม่ จะได้ซื้อตาม
นะ
<laughs> ดูเงินในกระเป๋าแป๊บ เออ จะพยายามค่ะ พี่หลิงอาจจะแบบว่าซื้อได้เลยตุ้มเลยหนึ่งเดือนแบบว่าได้เยอะๆเลย
ครับ
แต่เราอาจจะแบบเดือนละครั้ง <laughs> จะพยายามสวยแบบฉบับของพี่หลิงให้ได้นะคะ สวยเนาะ
สวยเหมือนลอยมาจริงๆ
จริง อันเนี้ยคือแบบดีมากเลยอะสดใสมาก ๆ เลยค่ะ และความสวยของพี่หลิงค่ะ ก็พา keyword นะคะหลิง Dior Beauty Boutique ค่ะ ติดเทรนด์นะคะ อันดับที่ สาม ปังมากจริง ๆ พี่สาวคนสวยของเราวันนี้มาแบบในลุคคือแบบพี่สาวคนสวย คุณหนูคุณใจ อันนี้ต้องให้ แม่ให้กี่คะแนน
หนึ่งแสนคะแนนเต็ม
นี่ อันนี้ต้องให้จริงๆโอ้
ใช่ชอบมากลุคนี้
สวยมาก ๆ เลยนะคะ ก็ไปชื่นชมความสวยของพี่หลิงกันได้นะคะ ในแฮชแท็กก็มีนะทุกคนค่ะ หรือว่าตอนนี้คือเต็มโซเชียลแล้ว เพราะว่าความสวยของพี่หลิงกระจัดกระจายไปทั่วแล้วจ้า